thank you วันนีพี่น้องมัดสู่สูสุเนานะตอนนี้เัาซ้อนอยู่ที่บ้านกลางป่าคุ้มท่าบอ่อยองไซบุรีควางซอนนักเข็เนาะวันนะี้ศิพาพี่น้องเขาเลาะเที่ยวสดนบนเล่าเนาะทางบ้านกลางป่าเป็นบ้านใหญ่เนาะมีหลายคุ้มวันนี้อากาศแจ่มใสดีพี่น้องมีฝน ้าเริ่มแดดแล้วบ้านกลางป่าที่ก็เป็นบ้านที่แคบน้้ำเซบังไฟคือกันเนาะรูปของกันข้ามครับบ้านนาพักอีตูก่มันข้ากับบ้านพักอีตูะพี้งองทองกดู่บ้านนาใต้ลขาตอตัวคนนี้ใจมาบ้านไห อาจจะเป็นบ้านชนเผ่าพุทธายบางบ้านทางอีตูบ้านนาไทยเมืองหนองบล็อกเป็นบ้านชนเผ่าพุทธายเนาะฝั่งนี้บ้านทาบอบ้านกลางฝาคุ้มทาบออันนี้กันอาจจะเป็นชนเผ่าพุทธายเข้ากันหมูแมนกับน้องขอดรถกอดไปนะ,ะพี่น้องเนาะ ปัญหาเสียงดีของเมืองหนองบกก็เป็นบ้านชนเผ่าพูไทยเช่กันบ้านใหญ่ผัดจากผัเสียงดีก็จะมีบ้านน้ามันป่า,ากับบ้านชนเผ่าพูไทยบ้านอยู่ซานเมืองหนองบกบ้านบสองคอมเพลนสอง,อง,สองลายจะเป็นเดินไม้ผสมเดินดินพี่น้องบ้านกลางป่า

จริงใจน้องก็ยินดีผู้บาวหิมบุญอาญาตัวน้องเด้อน,น้องบม่อยากเจอความผิดหวังอีกแล้ว นบ้านกลางป่าเนาะพี่น้องแต่ก็เป็นบ้านคุ้มชาดอกพคำคุ้มหนึ่งสามเกือบสาบ้านหนึ่งก็เป็นคุ้มใหญ่เนาะเป็นบ้านใหญ่หลายมันจะได้แบ่งเป็นคุ้มเป็นคุ้มนะไกคือทางบ้านยางคำยางคำเนี่ยมีสี่มอสี่พุ่มคุ้มใต้คุ้มเหนือคุ้มเล่าคุ้มน้าข้างหน้ ทางบ้านซองก็ถือว่าหนาแน่นแอรอัดพอสมควรเนาะนี่จะโคงข้ามกับบ้านซอกเปาะเมืองหนองบกจะมีเรือบะเรือบักเาข้ามไปทางบ้านซอกเบาะหรือว่าทางเมืองหนองบกน,น,งน้าเนาะทางน้ามีทางสามแยกแยกหนึ่งไปทางบ้านวนพันบ้านเวนแยกหนึ่งมันไปทางบ้านอาดทรายสูง เลี้ยวขวาไปทางบ้านเวิร์นเลี้ยวซ้ายไปทางหาดส,สาสูงมาถอนที่ไปทางหาดสาสูงชิด่อนเราจะไปข้ามบล็อกอยู่หาดเสียงดีบอลไม่ข้ามซ้ำเหเนาะยวมาข้ามทางหาดสาสูงเอาส่วนนี้ก็ยังน่าจะเป็นบ้านทางฝาุมาดอกคำทางพันธอนพันหาดสาสูงเดือ เดียวน,นี้ก็ต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มซุ่มซื่นพี่น้องนะฝนตกมาดุเป็นไถ่หญ้าก,ก็เกิดขึ้นปั้ต้นไม้ใบหญ้าก็เป็นสีเขียวโอ้พี่รองเขาเพันกับลังปั้นเขาหน้าแซงเนาะฝนตกห้ามก็เลยซาอย่นงเงี้ยปีนี้ฝนตกห้ามเขาหน้าแซงหลายฝนมาไวไ้ได้ปีนี้แล้ว không buồn Mặc muộng cái gì mất Mặc lắm nháy. Cái gì họ mà lên thì bắt Mặc muộng khay Mặc muộng kéo Mặc hơn đó แรงส่ลา, no? tamam. สลายอยู่เขตนี้เวลาบนเก็บเกี่ยวสลายเหาเจ้าจะใส่รถดูดต่อเนาะมีเครื่องจักรคู่โปะใส่เครื่องจักรดูดเอาะหได้เกี่ยวหได้เกี่ยวแบบใส่มือแบบดั้งเดิมแล้วนะน้ำมันไหลแต่ว่าเขาใส่รถดูดนี่บางเรื่อมันก็เฮียไปน้ำเนาะพี่น้องเขอานะเฮียไหลคือเขาเกี่ยวมือนะ อเอาใแซบบมมือเกีียวยยยแบบดั้งเดิมแบบธรรมาติเี่มัชิสซาเยอะแต่ว่าเข่าเราไม่ได้เนี้อลายนะดีคนละอย่างเกลียวแบบดั้งเดิมนะครับพังมาาวันนี้บาสอนพอนบานจากไซส,สูงแล้วเนาะบานติดแคมเซบ่บางไบคือกัน ลายบ้านถ้าจากบ้านหาได้ตรงจะเป็นบ้านฝึงเซบ้านต้นแหนต้นแหนใล้กับบ้านเวอร์โอเคเนาะพี่นอ้องบอนเอ๋บางสอนขออนุญาตพิชิ้ไว้สองทีก่อนเป็นยางไงก็สามารถฝากคอมเมนต์แสดงความเห็นได้เลยนะสวยงามบอลหรือว่าเป็นยังไง ตอนนี้พอลาไปก่อนอคนไล่คนติดตามให้กำลังใจบ้าซอนแน่รับคลิปนี้สบายี